ทำไมการฝึกของหน่วย bhq กัมพูชาถึงไม่เป็นมาตรฐานแบบไทยและอเมริกา และเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นมาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่าหน่วย bhq ของกัมพูชาเนี่ยนะครับมีการฝึกการลากรถบรรทุกด้วยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะครับว่าการฝึกแบบนี้เนี่ยก็คือการให้ทหารยืนกันนะครับ และก็มีการจับเชือกและมีการลากรถบรรทุกนั่นเอง ซึ่งจะมี 2 คนอยู่ด้านหน้านะครับ และก็จะมีทหารอีกประมาณ 5 นายอยู่ด้านหลังนะครับ เฉพาะเขมรโอลี่ เพราะว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างอเมริกาเนี่ยนะครับเขามีการทดสอบร่างกายแบบนี้ แต่เขาเรียกว่า ACFT นะครับ เป็นท่าที่เอาไว้ลากลูกตุ้มนะครับ แต่ของอเมริกาเนี่ยเขาทำเพราะเขามีหลักการทางวิทยาศาสตร์การกีฬารองรับนั่นเอง ซึ่งทหารบกไทยเราก็มีการฝึกแบบอเมริกานะครับ เป็นการฝึกลากลูกเหล็กแบบนี้นะครับ แต่ที่เราฝึกเนี่ยก็คือเพื่อเป็นการจำลองนะครับ การลากเพื่อนทหารที่บาดเจ็บออกจากสนามรบนั่นเองนะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าการฝึกของไทยและอเมริกานั้นมีมาตรฐานกว่ามากๆนะครับ และเป็นการฝึกเพื่อใช้งานจริง ๆ นั่นเอง ซึ่งการฝึกของกัมพูชานั้นสะท้อนได้ถึงความทันสมัยของกองทัพได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นการฝึกที่ไม่ฉลาดเอาซะเลย